สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
วี วีรภาพกลับไปเป็นพระเอกตัวท็อปของช่องไม่ได้อีกแล้ว วี วีรภาพสุภาพไพบูลย์พระเอกหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆยุค 90 แจ้งเกิดจากผลงานละครเรื่องกว่าจะรู้เดียงสาในบทชยาจากนั้นมีผลงานการแสดงให้แฟนๆติดตามมาโดยตลอดจนตอนนี้เขาได้ไปเป็นผู้จัดและผู้กำกับละครเต็มตัวแถมยังดูหล่อล่ำเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ปังทุกเรื่องแถมประกบคู่กับนางเอกตัวแม่ของวงการมานับไม่ถ้วนหากย้อนกลับไปเมื่อ 18 ปีก่อนแฟนละครต้องคอยติดหนึบกับละครดราม่าสะท้อนสังคมอย่างเรื่องกว่าจะรู้เดียงสาที่นำแสดงโดยพระเอกหน้าใหม่วี วีรภาพประกบกับนางเอกสาวน้อยน่ารักจิ๊บคีตภัทรนอกจากละครจะโด่งดังในยุคนั้นแล้วก็ยังเป็นการแจ้งเกิดให้กับทั้งคู่อีกด้วยล่าสุดหนุ่มวีเขาพาแฟนคลับย้อนอดีตเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งที่เข้าวงการแรกๆว่าต้องผ่านร้อนผ่านหนาวกว่าจะกลายเป็นพระเอกแถวหน้าเขาเองต้องสู้มาแค่ไหนผ่านอินสตาแกรมว่ามีคนส่งมาให้ดูผมย้อนนึกถึงสมัยก่อนเลยผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ 19 ปีตอนนั้นยังงงกับการปรับตัวและแล้วผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตและรับบทพระเอกเลยกว่าจะรู้เดียงสาออกอากาศปีพุทธศักราช 2543 ตอนนั้นยอมรับว่าเคยท้อถึงขั้นแอบร้องไห้ในห้องน้ำแถมยังต้องเรียนการแสดงในกองถ่ายไม่มีความพร้อมใดๆจนจะบอกกับที่บ้านแล้วว่างานแสดงคงไม่เหมาะกับเราแต่มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งผมฮึดสู้และก็ผ่านมาได้และก็เป็นพระเอกเรื่อยมาอีกหลายสิบเรื่องจนถึงทุกวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่ผมไม่เคยลืมเลยแถมตอนนี้พระเอกดังยังถูกมองว่าไม่สามารถกลับมาเป็นพระเอกได้อีกแล้วหลังจากละครเรื่องบ้านทรายทองจบเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ยังไม่มีละครเรื่องอื่นซึ่งถึงตอนนี้แฟนๆก็เริ่มถามถึงรวมทั้งต้นสังกัดคือช่อง 7ก็เห็นว่าควรจะกลับมารับงานอีกแต่สุดท้ายหนุ่มวีก็กลับมาเล่นบทพระเอกไม่ได้ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media
ขอบคุณครับ